รัฐมนตรีว่าการกลาโหมครับได้มีการลงพื้นที่นครพนมติดตามขับเคลื่อนแผนการขุดลอกแหล่งน้ำสาธารณะนะครับการบริหารจัดการที่ดินในการดูแลกองทัพอากาศและกรมธนารักษ์ตามโครงการธนารักษ์เอื้อราษฎรและการสกัดกั้นปราบปรามและแก้ไขปัญหายาเสพติดครับ นายสุทินคลังแสงครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้มีการลงพื้นที่ปฏิบัติราชการที่จังหวัดนครพนมโดยมีผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่210ผู้บัญชาการหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงนายกัมปนาทจักรวาลวิเวศศรีพุทธารองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในพื้นที่หัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานความมั่นคงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ให้การต้อนรับโดยรมว.กลาโหมครับได้มีการรับฟังแผนการขุดลอกแหล่งน้ำสาธารณะจำนวน2จุดนั่นก็คือแผนการขุดลอกแหล่งน้ำหนองแซะนะครับพื้นที่ประมาณ200ไร่บ้านโพนทองตำบลโพนทองอำเภอบ้านแพงและแผนการขุดลอกแหล่งน้ำห้วยบอพื้นที่ประมาณ 1,148 ไร่นะครับตำบลหาดแพงอำเภอศรีสงครามจากผู้นำชุมชนและประชาชนในพื้นที่และทหารหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ที่22เพื่อใส่แหล่งน้ำนะครับในการเกษตรเฮ็ดประมงและก็เลี้ยงสัตว์บรรเทาการขาดแคลนน้ำในฤดูแล้งซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมครับพร้อมที่จะไปจัดหางบประมาณเหลือจ่ายปลายปีอนุมัติให้หน่วยทหารพัฒนานำเครื่องจักรกลเข้ามาขุดลอกแหล่งน้ำทั้งสองแห่งซึ่งได้มีการสำรวจและก็ออกแบบไว้นะครับเพื่อต้องได้รับนะครับความคิดเห็นจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่และบรรจุเข้าแผนพัฒนาของอปท.อีกด้วยครับ
ค่ะสำหรับการนำที่ดินทหารที่ยังบ่มีความจำเป็นต้องใช้นะคะออกมาให้ราษฎรได้ใช้ประโยชน์ก่อนทั้ง4เหล่าทัพโดยมีเป้าหมายทั่วประเทศนั่นก็คือ 72,000 ไร่ในส่วนของกองทัพอากาศค่ะได้มีการดำเนินการในพื้นที่ของจังหวัดนครพนมเป็นแห่งแรกจึงมีการเร่งรัดให้จบก่อนนะคะวันที่ 28 กรกฎาคมนี้เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยสำหรับโครงการธนารักษ์เอื้อราษฎร์โดยกรมธนารักษ์จัดขึ้นค่ะเพื่อกระต้องการแก้ไขปัญหาที่อยู่อาศัยและที่ดินเฮ็ดกินให้กับประชาชนและบริหารจัดการที่ดินราชพัสดุให้เกิดประโยชน์สูงสุดโดยมีการนำที่ดินราชพัสดุในความครอบครองของส่วนราชการซึ่งทางจังหวัดนครพนมเองค่ะมีแผนงานโครงการธนารักษ์เอื้อราษฎร์แปลงนะคะเนื้อพื้นที่นะคะก็คือ 1,400 นะคะ และในเดือนสิงหานี้สิมีแผนการดำเนินการในการจัดเฮ็ดสัญญาเช่าเพื่อประกอบการเกษตรเสร็จนะคะ จำนวน 80 รายนำกัน
ครับ จากนั้นนะครับ รัฐมนตรีว่าการกลาโหมนะครับ และคณะได้เดินทางไปยังหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขง อำเภอเมืองนครพนมนะครับ ประชุมและก็ติดตามผลการดำเนินงาน และก็ขับเคลื่อนนะครับ นโยบายการสกัดกั้นปราบปราม และแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่ชายแดน ตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลครับ หลังจากนั้นครับ ก็ได้ปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนทางน้ำในพื้นที่อำเภอเมืองนครพนม นายสุทิน คลังแสงครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ ได้เปิดเผยว่า นโยบายการแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับ เป็นนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล ต้องมีการบูรณาการทุกภาคส่วนในการปราบปรามทุกทาง ทั้งต้นน้ำ กลางน้ำ และก็ปลายน้ำ ดังนั้นครับ จึงต้องเพิ่มความเข้มข้นในการสกัดกั้นตามแนวชายแดน ป้องกันปราบปรามผู้ค้ายารายย่อยในชุมชน พร้อมทั้งครับต้องจัดหาเครื่องแอนตี้โดรน และกล้องส่องทาง ขออภัยครับ และกล้องส่องทางไกล ให้เจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติงานตามแนวชายแดน และการบำบัดเปลี่ยนผู้เสพเป็นผู้ป่วย พร้อมทั้งสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนในการเข้ามามีส่วนร่วม เพื่อสร้างชุมชนที่เข้มแข็งต่อไปครับ